สนับสนุนโดย Benefit โปรตีนดีๆจากพืช
นายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังนายเศรษฐาทวีสินบอกถึงสถานการณ์ความไม่สงบในอิสราเอลว่าขณะนี้มีคนไทยเสียชีวิตเพิ่มอีกสองราย ขณะที่การเจรจาช่วยเหลือตัวประกันจากกลุ่มฮามาสดำเนินการอย่างต่อเนื่อง ขณะที่นายปานปรีย์ พหิทธานุกรรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศเปิดเผยความคืบหน้าสถานการณ์คนไทยในอิสราเอลระหว่างเดินทางเยือนสาธารณรัฐสังคมนิยมเวียดนามอย่างเป็นทางการว่าได้รับรายงานว่ามีคนไทยเสียชีวิตเพิ่มขึ้นรวมเป็นสามสิบสามรายผู้บาดเจ็บสิบแปดคนเท่าเดิมส่วนคนที่ถูกจับเป็นตัวประกันมีการตรวจสอบแล้วอยู่ที่สิบแปดคนจากเดิมสิบเก้าคนลดลงหนึ่งคน เนื่องจากตัวเลขมีความคลาดเคลื่อนกับยอดผู้เสียชีวิตเนื่องจากก่อนหน้านี้มีการนำยอดผู้เสียชีวิตหนึ่งราย ไปรวมกับยอดผู้ถูกจับกุมตัวไปจึงทำให้เกิดความคลาดเคลื่อนซึ่งร่างผู้เสียชีวิตขณะนี้ทางการอิสราเอลพิสูจน์อัตลักษณ์ยืนยันเป็นคนไทยได้แล้วยี่สิบสี่คน นายปานปรียืนยันว่ารัฐบาลยังคงเดินหน้าอพยพคนไทยอย่างต่อเนื่องรวมทั้งมีการจัดทีมออกเจรจาให้การปล่อยตัวประกันควบคู่กันในเวลานี้โดยไปเจรจากับประเทศที่สามารถประสานให้มีการปล่อยตัวประกันได้เร็วที่สุด นายเศรษฐาบอกถึงการประชุมคณะกรรมการนโยบายดิจิตอลวอลเล็ต หนึ่งหมื่น บาทจะมีการประชุมในสัปดาห์หน้าหรือไม่ว่ายังไม่ได้กำหนดกรณีที่อนุกรรมการดิจิตอลวอลเล็ตกำหนดหลักเกณฑ์ตัดสิทธิ์ผู้ได้รับเงิน หนึ่งหมื่น บาท สามรูปแบบแล้วหรือยังนายเศรษฐาบอกว่าได้เห็นแล้วส่วนความเป็นไปได้ตอนนี้เรารับฟังข้อคิดเห็นยังไม่อยากพูดให้เกิดเป็นประเด็นแตกย่อยเล็กๆไม่อยากออกมาตอบโต้ข้อหนึ่งข้อสองข้อสามหรือข้อเจ็ด ขอให้มีคำตอบทั้งหมดก่อนแต่ยืนยันว่ามีการพูดคุยกันตลอดวันนี้ก็มีการพูดคุยกับเลขาธิการคณะกรรมการสภาพัฒนาการเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติรวมถึงหลายๆภาคส่วน ขอให้คอยนิดนึงผมไม่อยากพูดแบบแตกย่อยแต่ละข้อเดี๋ยวประชาชนสับสนเพราะการที่จะตอบคำถามเรื่องเหล่านี้ต้องพูดในองค์กรรวมทั้งหมดจะได้ทราบถึงความต้องการจริงๆทั้งผลกระทบทางด้านงบประมาณและตัวเลขการกระตุ้นเศรษฐกิจ ส่วนแต่ละวิธีที่ออกมาจะต้องมีการสอบถามประชาชนก่อนหรือไม่นายกรัฐมนตรีบอกว่าสอบถามอยู่แล้วซึ่งการลงพื้นที่แต่ละครั้งก็มีการสอบถามอยู่แล้วตนก็ลงพื้นที่อย่างต่อเนื่อง ส่วนเป้าหมายมีการลดลงแบบนี้จะตอบสังคมอย่างไรนายเศรษฐาได้ชักน้ำเสียงพร้อมระบุว่าเห็นไหมยังไม่ตอบเลยว่าจะลดอะไรอย่างไรคุณก็ถามผมแล้วผมไม่ได้บอกเลยว่าผมจะลดยังไม่ได้บอกเลยว่าจะไม่ให้จะเอาอย่างไรยังไม่ได้บอกเลยผมไม่อยากให้เกิดความสับสนอยากจะตอบต้องตอบให้หมด
และว้าว ใหม่ล่าสุด
ใครอยากส่งกำลังใจให้ทีมข่าว Bright ที วี
ปุ่ม Super Thanks หรือปุ่มขอบคุณ
ฟีเจอร์ใหม่ของทาง Youtube ได้ทางด้านล่างขวามือ Bright ที วี ขอบคุณค่ะ